เชลซีแข็งแกร่งขึ้นแม้ไร้พาลเมอร์ วิเคราะห์ทำไมสิงห์บลูไม่ต้องพึ่งสตาร์เบอร์หนึ่งอีกต่อไป เชลซีเคยถูกล้อเป็น Cole Palmer FC แต่ฤดูกาลนี้ครับทีมของมาเรสกานั้นเล่นโดยไม่มีพาลเมอร์ถึง สิบสาม นัด แต่ผลงานกลับยอดเยี่ยม ชนะ สิบ เสมอ หนึ่ง และแพ้แค่ สอง ยิงรวมมากกันถึง สามสิบ ประตู โดยมีนักเตะถึง สิบหก คนที่ทำประตูได้ระหว่างที่พาลเมอร์เจ็บ โดยมีเอสเอวาลดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีที่ยิงไปแล้ว ห้า ลูก มีเปโดเนโต กานาโช กิตเทนครับมีส่วนร่วมกับประตูถึง เก้า ครั้ง ซานโตสและไทริกจอร์จก็ช่วยกันยิงอีก สี่ ประตู แม้พาลเมอร์จะยังเป็นคีย์แมนคนสำคัญครับ แต่เชลซีก็พิสูจน์แล้วว่ามีตัวเลือกมากพอโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเขาเป็นคนเดียว และเมื่อเขาฟิตกลับมาการจับคู่กับเอสเตวาลก็จะทำให้แนวรุกของสิงห์บลูนั้นอันตรายมากกว่าเดิม เชลซีกำลังกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆภายใต้การทำทีมของมาเรสกาและไม่ใช่ทีมของโคพาลเมอร์เพียงคนเดียวอีกต่อไป